ท่านผู้ชมครับดูความคืบหน้าคดีนี้หน่อยนะครับคดีที่มีคนขับรถ เข้าไปในซอยแล้วก็เปิดกระโปรงท้ายรถเอาศพผู้ชายคนหนึ่งทิ้งลงไปนะฮะ
ค่ะ
ก็อย่างที่ทราบนะครับจับผู้ต้องหาได้สองคนนะครับนายสถาปนพงษ์ชวนสนิทหรือว่าในเก่งวัยสี่สิบแปดปีนะครับอีกคนหนึ่งก็คือนายรุ่งโรจน์นามสกุลสวัสดิ์ หรือว่าในแม็กซ์นะฮะอายุสี่สิบสามปีนะครับสองคนนี้นะครับเป็นผู้ต้องหาร่วมกันเสพยาเสพติดด้วยนะหลังจากนั้นนะครับเพื่อนที่ร่วมวงเสพยาเสพติดแล้วก็มีปาร์ตี้ในหมู่ชายรักชายด้วยกันเนี่ย ก็ เสียชีวิตไปคนหนึ่งก็เอาใส่ท้ายรถแล้วมาทิ้งตรงนี้ ก่อนจะถอยรถมาเอาผ้ามาคลุมอีกรอบหนึ่งนะฮะผู้ชายคนนั้นชื่อแซมนะครับอายุสามสิบสามปีเป็นชื่อสมมุตินะฮะ วันนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจสน.ศาลาแดงนะครับคุมตัวทั้งสองคน ไปขออำนาจศาลฝากขังนะครับที่ ศาลตลิ่งชันนะครับมีป้าของในเก่งกับครอบครัวก็มาที่ศาลด้วยนะครับ ป้าของในเก่งเนี่ยวันนี้ก็มาขอคำแนะนำเรื่องการขอประกันตัวหลานชายนะครับ แต่ว่าเตรียมหลักทรัพย์มาไม่พอนะฮะต้องรออีกครั้งก็คือเปิดทำการสัปดาห์หน้าเลยนะครับในการยื่นขอประกันตัวนะครับพนักงานสอบสวนสน.ศาลาแดงขออำนาจศาลฝากขังทั้งสองคนข้อหาเกี่ยวกับคดียาเสพติดนะครับและคัดค้านการประกันตัวด้วยนะครับเนื่องจากมีอัตราโทษสูงที่เกี่ยวเนื่องกับคดีในท้องที่สน.หนองแขมที่เอาศพเขาไปทิ้งไปซ่อนเร้นอำพรางศพนะครับ แล้วก็ถูกแจ้งข้อหานะฮะร่วมกันอำพรางซ่อนเร้นศพเนี่ยอันนี้เป็นส่วนของสน.หนองแขม เนื่องจากมันเกิดเหตุสองพื้นที่นะครับปาร์ตี้มั่วสุมเสพยากันนะครับในพื้นที่สน.ศาลาแดงเอาศพมาทิ้งสน.หนองแขมนะครับในท้องที่นะครับ พนักงานสอบสวนสน.หนองแขมนะครับบอกกับผู้สื่อข่าวของเราบอกว่า ตอนนี้ยังรอผลชันสูตรพลิกศพของนายแซมนะครับว่าจะสาเหตุการเสียชีวิตเนี่ยจะมาจากเหตุอะไรนะครับ ส่วนผู้ต้องหาให้ปากคำ ที่บอกว่ามีคนหนึ่งนั่งมาในรถด้วย ระหว่างที่สองคนนี้ลงมาช่วยกันขนศพลงไปทิ้งเนี่ยเดี๋ยวต้องสอบสวนอย่างละเอียดอีกครั้ง แต่ขณะนี้พยานหลักฐานยังชี้ชัดอยู่ว่ามีผู้ต้องหาสองคนที่กระทำความผิด แต่ว่าญาติของผู้ตายเนี่ยเขาติดใจก็คือตอนขึ้นรถท่านผู้ชมดูนะฮะ ที่ญาติเขาติดใจก็คือคนหนึ่งอ่ะ ขึ้นฝั่งคนขับอ่ะถูกต้องละ
ค่ะ
นะฮะ แต่ฝั่งซ้ายมือเนี่ย ถ้ามากันแค่สองคนถ้าโดยปกติโดยตามธรรมชาติโดยวิสัยเนี่ย ทำไมคนเนี้ยขึ้นฝั่งหลังซ้าย
เออ ทำไมไม่ขึ้นฝั่งที่นั่งข้างคนขับอ่ะ
มีอีกคนนึงหรือเปล่าหรือมีใครอยู่ในรถมากกว่าหนึ่งอีกหรือเปล่า
เออ
นะฮะมากกว่าสองจะเป็นสามหรือเป็นสี่หรือยังไง
ค่ะ
แล้วผู้ต้องหาสองคนเมื่อวานนี้เนี่ย สารภาพเนี่ยบอกว่า ไม่ได้มากันแค่สองมากันสามคน
อ่า
อ่าซึ่งตรงนี้ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวต้องขยายผลต่อนะฮะ
ค่ะ คือคดีนี้เนี่ยจริงๆมันเกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงเช้า ห้า มกราคมแล้วนะคะเผื่อใครอาจจะไม่ได้ติดตาม คือชาวบ้านเนี่ยเขาเดินเดินอยู่แล้วเขาไปเจอศพศพของนายแซมเนี่ยแหละค่ะนอนเสียชีวิตแบบเปลือยกายแล้วก็มีผ้าห่มผืนหนึ่งห่มเอาไว้เท่านั้นเองก็แจ้งตำรวจนะคะตรวจสอบเบื้องต้นก็ไม่ได้พบบาดแผลหรือว่าร่องรอยการถูกทำร้าย แจ้งตำรวจไปชุดสืบสวนสน.หนองแขมกับกองบังคับการตำรวจนครบาลเก้าก็ลงพื้นที่ตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดบริเวณจุดที่พบศพเลยจนทำให้เห็นภาพที่เราเห็นเมื่อสักครู่นี้ก็คือภาพที่ในแม็กกับในเก่งเนี่ยขับโตโยต้าวีออสสีดำทะเบียนสองกไก่นเนนสามเจ็ดห้าสามเข้ามาจอดในซอยแล้วก็ขนศพนายแซมที่อยู่หลังรถเนี่ยเอามาทิ้งไว้ก่อนที่จะขับ จะออกไปอยู่แล้ว ถึงปากซอยปุ๊บถอยกลับมาใหม่เอาผ้ามาคลุมแล้วก็ขับหนีไป ชุดสืบสวนก็ไล่ตรวจสอบจากทะเบียนรถเนี่ยแหละค่ะที่เห็นในกล้องวงจรปิดจนรู้ว่าผู้ครอบครองรถเนี่ยชื่อนางสาวบุญเรืองสวัสดิ์เป็นชาวบ้านตำบลผักปังอำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมิก็ไปสืบถามสอบถามนางสาวบุญเรืองก็รู้มาว่านางสาวบุญเรืองเนี่ยให้น้องชายก็คือในแม็กซ์วัยสี่สิบสามปีเอาไปใช้ที่กรุงเทพ ทำให้ตำรวจตามจับตัวในแม็กซ์กับนายเก่งได้ซึ่งก็ไปจับได้ที่บ้านพักที่ถนนเลียบคลองทวีวัฒนาเขตทวีวัฒนานะคะ เข้าไปถึงในห้องพักก็ไม่ต้องจะสอบสวนอะไรเยอะแยะมากมายเจอไอซ์ก่อนเลยนะคะน้ำหนัก เจ็ดสิบแปดจุดสามแปด กรัมพร้อมกับอุปกรณ์การเสพมีเสื้อคล้ายกับชุดโรงงานสีฟ้าคลิปน้ำเงินที่ผู้ต้องหาใส่ในวันเกิดเหตุที่เห็นในกล้องวงจรปิดด้วยแล้วก็มีรถเก๋งโตโยต้าวีออสสีดำคันที่ขนศพไปทิ้งในซอยนั่นแหละจอดอยู่หน้าบ้านพักเลยคันนี้ค่ะ ก็คือทุกอย่างมันอยู่ครบถ้วนจากที่เห็นในภาพกล้องวงจรปิด พอสอบสวนดูเนี่ยปรากฏว่าในเก่งกับนายแม็กซ์เขาบอกว่าเขาเป็นคู่รักกันแล้วเขาก็ชักชวนนายแซมผู้ตายเนี่ยมาร่วมปาร์ตี้เซ็กหมู่กับยาเสพติดที่บ้านของนายเก่งในซอยวันวอนตั้งแต่ช่วงปีใหม่ลากยาวต่อเนื่องตั้งแต่ปีใหม่ถึงคืนวันที่ห้ามกราคมอะค่ะ
ครับ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าวันเลยนะ ทีนี้เขาบอกว่าตอนที่เสพไอซ์อยู่เนี่ยอยู่ๆนายแซมมีอาการชักเกร็งนายแม็กซ์กับนายเก่งก็พยายามจะช่วยเหลือแล้วแต่ ลากมาห้าวันแล้วอะค่ะเมายากันทั้งหมดเลยทั้งสองคนสามคนเลยไม่สามารถช่วยนายแซมเอาไว้ได้สุดท้ายนายแซมเสียชีวิตสองคนไม่รู้จะทำยังไงตัดสินใจคุยกันว่าถ้างั้นเอาผ้าห่มห่อศพแซมยัดใส่กระโปรงท้ายรถเก๋งแล้วเอาไปทิ้งในซอยดีกว่าแล้วก็ขับรถกลับมาบ้านแล้วมานั่งเสพไอซ์กันต่อด้วยนะคะ
ครับ
จุดที่ทิ้งศพเนี่ยนะคะห่างจากทางเข้าหมู่บ้าน ซึ่งคือเป็นบ้านของนายเก่งที่มั่วสุมเสพไอซ์กันเนี่ยสิบเอ็ด กิโลเมตรครึ่งโดยประมาณ
ครับ
นี่ค่ะ
นี่ฮะ
เนี่ยแล้วก็กลับไปเสพไอซ์กันต่อเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยอ่ะ
คนที่หมู่บ้านมาเจอก็คือตอนที่เขามาวิ่งออกกำลังกายตอนตีห้า
ใช่
นะฮะเมื่อวานนี้ผู้ต้องหาเนี่ย สารภาพบอกว่า ไม่คิดว่าเขาตาย คิดว่าเขาบ้านอยู่แถวเนี้ย ก็เลยเอามาวางทิ้งเอาไว้กะว่าเดี๋ยวเขาคงตื่นอะไรขึ้นมาก็หรือมีคนมาเห็นก็คงจะกลับเข้าบ้านเองไม่รู้ว่าตาย
อ๋อไม่ใส่เสื้อผ้าให้เขาด้วยเหรอคะ
นั่นไงเขาก็เลยเนี่ยกลับไปเสพยาต่อแต่ว่ามีหลักฐานกล้องวงจรปิดก็เลยตามจับได้นะครับพอตำรวจพามาที่สอนอเนี่ยเมื่อวานนี้ภาพที่ทุกคนเห็นรวมทั้งตำรวจเห็นรู้สึกรันทดใจที่สุด
อ๋อ
ก็คือพ่อแล้วก็ป้าของในเก่ง พ่อนี่เจ็ดสิบกว่า
อืม
นี่คุณป้าก็ปาเข้าไปก็จะแปดสิบแล้ว
ค่ะ
เลี้ยงหลานมาตั้งแต่เด็กนะฮะส่วนนี้คือพ่อนะฮะ พ่อแกก็เดินไม่ค่อยไหวนะครับ ค่อยๆเดินมามาดูลูกชายต้องนั่งพักด้วยนะครับ ร่างกายไม่ค่อยแข็งแรง ป้าก็มานะครับเป็นห่วงนะครับพอรู้ข่าวหลานชาย มาเกาะลูกกรงมองหลานด้วยความเป็นห่วง เดี๋ยวไปดูนะฮะ คือช่วงเวลาหนึ่งที่ ป้าเขาตะโกนคุยกับหลานชายอ่ะ บอกว่าเอาไหนๆก็ทำผิดแล้วเนี่ยยังไงตั้งสติแล้วก็ทบทวนเรื่องราวที่เกิดขึ้นให้ดีนะหลานนะ
มาเยี่ยมนะก็มาแล้วรออยู่ เราอยู่ที่นี่ก็ คิดทบทวนดูให้ดีนะ ว่าเราทำอะไรไปที่ผ่านมานะ อะไรดีอะไรไม่ดี อะไรเราทำผิดก็ยอมรับผิดนะ แล้วก็คิดทบทวน ขณะที่อยู่ในห้องเนี่ย ว่า เราทำไปเพราะอะไร ทำไมถึงทำ แล้วผลที่เกิดขึ้นมันเป็นยังไง แล้วจะทำอีกไหมนะ คิดคิดคิดมากๆรู้ไหม นะ เออคิดให้มาก แล้วพรุ่งนี้ป้าก็จะไป ที่ศาลกับอาหลัดอะไรเนี่ยนะ ในโทรศัพท์อาหลัดใครมาไม่รู้ป้ามาเยี่ยมนะ
นี่ฮะ วันนี้ป้าก็ไปที่ศาลนั่นแหละจะไปประกันตัวหลานชายแต่ว่าเตรียมหลักทรัพย์ไม่พอ เดี๋ยววันจันทร์หน้าต้องมาว่ากันใหม่ติดเสาร์อาทิตย์
ใช่ค่ะ
นะ อะไรดีอะไรไม่ดี
ส่วนกรณีของนายแซมผู้ตายเนี่ยนะคะก็ถูกส่งศพไปชันสูตรที่นิติเวชโรงพยาบาลศิริราช แล้วนะคะเบื้องต้นเนี่ยพ่อและพี่ชายของนายแซมยังไม่ได้เดินทางไปติดต่อขอรับศพค่ะแต่มีรายงานมาว่าพ่อของนายแซมมีอาการความดันขึ้นแล้วก็ติดใจกับสาเหตุการเสียชีวิตของลูกชายอยู่หลายประเด็นเหมือนกันนะคะ ถ้าดูจากสภาพศพนายแซมเนี่ยตอนที่กู้ภัยไปเจอตอนแรกก็คืออยู่ในสภาพเปลือยกายล่อนจ้อนนอนหงายอยู่ในซอยเพชรเกษมแปดสิบเอ็ดซึ่งเป็นทางเข้าหมู่บ้านแห่งหนึ่งนะคะตรวจสอบสภาพศพเบื้องต้นไม่มีบาดแผลแล้วก็ร่องรอยการถูกทำร้ายส่วนที่ด้านหลังเนี่ยมีรอยสักนกสาริกาคู่มีรอยสัก ฉัตรเพชร แล้วก็รอยสักยันห้าแถวนะคะ เจ้าหน้าที่ก็ส่งศพชันสูตรที่โรงพยาบาลศิริราชแล้วแต่ทีเนี้ยญาติของนายแซมเขาตั้งข้อสงสัยกันนะคะว่าสภาพศพนายแซมเนี่ยถ้าดูดีๆมันจะมีรอยคล้ายๆกับรอยนิ้วมือหรือรอยฟกช้ำที่คอด้านขวาด้วยเลยไม่แน่ใจว่าเอ๊ะ แซมเสพยาแล้วเสียชีวิตหรือแซมถูกทำร้ายหรือเปล่ามันเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า
ครับ
ซึ่งตอนนี้เนี่ยอย่างที่คุณภาคภูมิรายงานไปว่าทางฝั่งครอบครัวของผู้เสียชีวิตเนี่ยเขาค่อนข้างข้องใจว่า ตอนที่ดูภาพกล้องวงจรปิดเนี่ยนายแม็กซ์เดินไปขึ้นฝั่งคนขับแต่ทำไม นายเก่งเดินไปขึ้นที่นั่งหลังฝั่งข้างคนขับ
หลังซ้าย
เออหลังซ้ายถ้ามาแค่สองคนจริงๆก็อย่างที่คุณภาคภูมิบอกว่าตามปกติวิสัยมันก็จะน่าจะนั่งข้างกัน
ครับ อันนี้ที่
คนนึงนั่งหน้าอีกคนนั่งหลังแปลว่าข้างหน้ามีคนนั่งอยู่แล้วหรือเปล่า
ญาติญาติของแซมแล้วก็คุณพ่อเขาตั้งข้อสังเกตนะฮะเพราะว่าคุณพ่อเป็นอดีตตำรวจด้วย
ค่ะ ก็เลยอยากจะฝากตำรวจว่าให้ช่วยตรวจสอบเรื่องนี้หน่อยว่าตกลงมีกันกี่คนสามคนสองคนหรือยังไงแล้วเรื่องราวเนี่ยมันมีการทำร้ายกันเกิดขึ้นด้วยหรือเปล่า
ครับ ครับ อืม เดี๋ยวเราตามความคืบหน้าให้นะครับ